ผมคิดว่าการป้องกันโรคเนี่ยมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานสำคัญที่สุดของคนนะโดยเฉพาะการได้รับวัคซีนที่จำเป็น ใช่ครับวัคซีนเหล่านี้ราคาแพงมากครับ ที่คนทั่วไปจ่ายไม่ไหวฮะ ว่าถ้าเมืองเมืองเนี่ยคิดที่จะดูแลรักษาชีวิตของคนทุกคนไม่ให้ต้องตายอย่างยถากรรมนะ คิดยังไงต้นทุนในการป้องกันในการฉีดวัคซีนต้องถูกกว่าการรักษาอยู่แล้วใช่ไหม โรคที่ผู้สูงอายุป่วยเป็นอันดับที่3และมีโอกาสทำให้ผู้สูงอายุต้องถูกเจาะคอ และเป็นผู้ป่วยติดเตียง โรคนั้นคือโรคปอดอักเสบ ดังนั้นเราจึงมีนโยบาย ที่จะจัดสรรงบประมาณในการฉีดวัคซีนปอดอักเสบให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปในกรุงเทพมหานครฟรีต้องขยายสิทธิ์ในการได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปด้วย สำหรับไข้เลือดออกผมคิดว่าทุกคนรู้จากภัยร้ายของมันดี ว่าใครติดไข้เลือดออกเป็นครั้งที่สองนี่อันตรายถึงแก่ชีวิตนะ และโลกนี้นะครับโลกใบนี้เนี่ยมีวัคซีนไข้เลือดออก เกิดขึ้นแล้ว แต่ราคาแพงมาก เราถึงต้องมีนโยบาย ในการจัดวัคซีนให้กับเด็กอายุ 9 ถึง 16 ปีซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูงสุดให้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกสำหรับคนที่เคยติดไข้เลือดออกมาแล้วฟรี และต่อแต่นี้ไปจะไม่ใช่แค่ฉีดยุง คนกรุงเทพต้องได้รับการฉีดวัคซีนได้แล้ว นี่คือนโยบายที่2